ยูนาต่อเองเหรอเนี่ย แม่เผลอแป๊บเดียวคือแบบสูงมาก สูงท่วมหัวแล้วยูนาไม่ธรรมดาเลยนะลูก วู้ <laughs> ยูนาต่ออีก ยูนา ยูนาต่ออีก ยูนายา ต่ออีก เร็วๆ โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ โอ้โห ต่อเก่งมากนะ ยังไม่ทันได้ดูอ่ะ คือแบบลูกต่อปุ๊บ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 ขึ้นไปเก่งมาก โอ้ very good <laughs> ดีมากลูก พังก็บอกดี ต่อก็บอกดี ไม่มีไม่ดีเลยลูกทำอ่ะ <laughs> ดีหมด ใจเย็นลูกใจเย็น อ่ะฮะ ใจเย็นๆ นี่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  อ่ะ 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 ใจเย็นๆ มือเบาๆ มือนิ่งๆ เอาแต่เช้าเลย นี่ตัวต่อใหม่ สำหรับมือต่อแบบยูนา อาป้าจัดให้ มือต่อ มือต่อต้องโดน อ่ะ คว่ำเอง คว่ำเอง อู้ อู้ น่าเล่นมากเลยอยู่นะ นี่มันตัวต่อกระดาษนะ อู้ มา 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 ได้เวลาสร้างตึกรามบ้านช่องแล้ว อ้าว สถาปนิกน้อย มาลูกมา อันนี้ดีไหมเนี่ย อ้าว สถาปนิก มัวขับรถแล้วเหรอ มัวแต่ขับรถ มัวแต่ขับรถ แม่ขับมั่ง มัวแต่ขับรถอ่ะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะรอบนี้ เฮลิคอปเตอร์ ตุบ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 โอ้ต้นไม้มีต้นสนด้วย ไม่สนใจการสร้างตึกแล้วค่ะ สนใจขี่รถอย่างเดียว นี่นะ มาม่าทำอะไรคะ มาม่าต่อใช่ไหม มาม่าต่อใช่ไหมมาม่าสร้างตึกเองใช่ไหม ดูนะ มาม่าสร้างตึกเองใช่ไหม หืม ตึกของยูนาอยู่ไหนคะ ลง ขี่รถแต่เช้าเลยจ้าวันนี้ ได้รถใหม่ ชนรถพยาบาลไปเลยจ้ะ <laughs> อันนี้ต้นไม้ ต้นไม้แล้วก็ต้องเอามาวางไว้ขอบขอบรั้วสิลูก เฮ้ รู้ด้วยนะเสียงรถเป็นยังไงอ่ะเออ เฮ้ เฮ้
Can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah. You always have my shoulder when you cry. I'll never let go, never say
ปูนปูนปูนว้ายตกไปแล้ว นี่มันรถอะไรอะรถตำรวจวีวอวีวอวีวอวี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 เอ้ยรถพยาบาลต้องวีวอสิ วีวอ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 วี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 อันนี้รถอะไร รถบัสโอ้บัส We're gonna bus round and round round and round
I have a dream,
อีโวอีโว
Have a dream,
อีโวอีโวอีโว
fantasy.
เอาหลบหน่อยตำรวจ
Help me
อีโวอีโวรถพยาบาลจะไปแล้วอ้ายอ้าย
Reality and my destination makes it worthwhile. Pushing through the darkness, still another
วีโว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 
I believe in angels.
อ๋อแสดงเหรอ
Something good in everything I see. I believe in angels. When I know the time is right for me, I'll cross the street. I have a dream.